ครับถัดไปมูลนิธิเครือข่ายครอบครัวครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากมูลนิธิเครือข่ายครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้จักเรามากขึ้นก็เปิดหน้า สี่สิบเก้า ของทำเนียบรุ่นนะคะ <laughs> เราอยู่ในนั้นนะคะสำหรับเครือข่ายครอบครัวค่ะ จริงๆเราทำในเรื่องของการส่งเสริมพลังครอบครัวให้เกิดเป็นเครือข่าย เราจะให้ครอบครัวเนี่ยค่ะตระหนักในเรื่องของพิษภัยนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นตัวขับเคลื่อนเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าสำหรับครอบครัวกลุ่มทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีหนังสือแล้วก็มี รายการวิทยุอะค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็เราจะทำงานกับครอบครัวกลุ่มเฉพาะ ก็คือครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว ครอบครัวแม่วัยรุ่น ครอบครัวที่มีลูกพิการ ไม่ว่าจะเป็นออทิสติก ซี พี ก็คืออมีในเรื่องของพิการทางสมอง สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีหนังสือมาแจกนะคะ ซึ่ง จากการทำงานมานานมากนะคะ เราก็จะมีกระบวนการต้นแบบนะคะ อันนี้เนี่ยทาง พื้นที่สามารถนำไปศึกษาแล้วก็เอาไปทำกับชุมชนได้เลย ซึ่งเรามีเครือข่ายจริงๆอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลักๆเลยก็จะมีสุรินทร์วันนี้ก็มาด้วยนะคะ ก็จะมีพื้นที่สุรินทร์เชียงใหม่นะคะ ราชบุรีนี่ก็เติบโตไปไปทำเองแล้วนะคะ ก็มีจันทบุรีก็เติบโตไปแล้ว ส่วนเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยไปฝากตัวเองไว้กับวัดสวนดอกนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำพื้นที่เรียนรู้ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเอกสารก็จะมีให้สำหรับกลุ่มพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกลำพัง แล้วก็กลุ่มคนทำงานด้วยนะคะ ยังไงบูธของเรานะคะ อยู่ข้างล่างจะมีสาวสวยและหนุ่มหล่ออยู่กับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ